สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจิญกันยางค่ะพี่พี่สวัสดีวันเสาร์ วันนี้วันเสาร์แล้ว พี่พี่สนใจเป็นยางไซส์ไหนนะคะแม็กพร้อมยางรุ่นอะไรสามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะ ยางใหม่มีโปรโมชั่นดีดี ทุกไซส์ทุกเบอร์เลยพี่พี่จัดโปรให้ลูกค้าได้ใช้นะคะย่อมเยานะคะยางใหม่เนาะล้อพร้อมยางป้ายแดงถอดศูนย์แบบนี้ตอนนี้กำลังเปลี่ยน เป็นฟอร์ดลูกค้าขาเรนเจอร์ หุยเรนเจอร์หรือมาด้านี่ พี่พี่ไว้เรนเจอร์ลูกค้า เรนเจอร์นะคะลูกค้าเลือกเปลี่ยน ล้อขอบยี่สิบของเอเวอเรสต์ค่ะพี่ๆนะเอเวอเรสต์เขาก็จะมีชุดโปรชุดโปร เก่าแลกซื้อใหม่ไซส์เดียวกันจบจ่ายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทลูกค้าขานะแล้วลูกค้าก็เลือกเป็นตัวสปอร์ตตัว Next Gen Sport แม็กสีดำ gloss black สวยมาก นะคะสวยมากมากกว่าความสวยคือแข็งแรงทนทานนะคะอ่าใช้งานสมบุกสมบันได้เลยเนาะพี่ๆเนาะนี่เลยค่ะน้องเขากำลังเช็ดทำความสะอาดอยู่ นะจ๊ะมีทั้งปียี่สิบสี่และปียี่สิบห้าพี่ๆนะคะ มีหลายรุ่นด้วยสำหรับฟอร์ดนะคะฟอร์ดขอบยี่สิบนะมีหลายรุ่นมีแต่ตัวสปอร์ตนะตัวสีดำเนาะไทเทเนียมก็มีค่ะพี่ๆอันนี้แถวนี้จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะขอบสิบเจ็ดซึ่งใส่ได้ทั้ง Ranger ใส่ได้ทั้ง Everest ถ้าชอบพี่ๆแล้วก็ Mazda บี ที ห้าสิบ ก็ใส่ได้เช่นกันตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทรวมเทิร์นของเก่าของเดิมของพี่เป็นยางปลายปีสองพันยี่สิบสี่นะจ๊ะอ่าแล้วก็ ใส่ Mazda บี ที ห้าสิบ ได้ด้วยลูกค้าขายางคู่ตัวทุกชุดนะยางจะเป็นไซส์สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดค่ะ อันนี้จะเป็น Isuzu แซด พี Isuzu แซด พี ขอบสิบแปดอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะลูกค้าเดี๋ยวจะ รีวิวตามที่เราจะเดินผ่านไปเนาะพี่ๆสนใจตัวไหนเป็นพิเศษก็สามารถพิมพ์เข้ามานะลูกค้าถ้าเกิดเรามีของน้องยินดีแจ้งราคาและพาชมสินค้าค่ะลูกค้านะคะ ตัว แซด พี เมื่อกี้สองสองมือสองหมื่นสองหมื่นแปดทีรวมเทิร์นนะเมื่อเช้าลูกค้ามาจากปาจีนนะคะปาจีนนี่พี่เขามาเอาตัวนี้ตอนนี้ก็น่าจะกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะขอให้ลูกค้าเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะพี่เขามาเอาตัวแซดตัวแซดก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ค่ะยางปีสองพันยี่สิบห้านะคะลูกค้ายางปีสองพันยี่สิบห้าจบจ่ายที่ สองหมื่นสามพัน บาทได้ทั้งล้อใหม่ยางใหม่เลยนะคะตัวนี้นะนะคะมีทั้งยางปียี่สิบสี่ก็มีพี่ยางปียี่สิบสี่ยางปียี่สิบสี่ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะคะใช้เงินที่ สองหมื่นสองพัน ปีห้าลูกค้าก็ใช้เงินที่ สองหมื่นสามพัน ค่ะ อันนี้ไทเทเนียมพี่ๆนะคะไทเทเนียมขอบยี่สิบนี่จะเป็น อาร์ เอส ขอบยี่สิบ จับคู่กับยาง Goodyear นะพี่ยางสเปค ตัวขอบเอเวอเรสต์ขอบยี่สิบค่ะลูกค้าจับคู่กับล้อแม็ก อาร์ เอส ขอบยี่สิบไว้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน พี่ๆนะคะแล้วก็อันนี้มีอีกหนึ่งชุดเมื่อวานส่งไปสาขาสองหนึ่งชุดนะคะตอนนี้ก็น่าจะใกล้จะถึงแล้วพี่ๆค่ะนะเช็คขนส่งว่าลูกค้าจะเข้าไปติดตั้งที่สาขาสองเออถ้าเกิดว่าลูกค้าอยู่โซนทางนู้นเนาะถ้าสินค้าไม่มีอยากจะเข้าไปใช้บริการที่สาขาสองสามารถสั่งได้ส่วนใหญ่ตัวท็อปๆหรือว่ามันเป็นสินค้าที่หายากนะคะก็ ไม่มีต้องสั่งจากที่นี่ไปเนาะพี่เนาะอ่าถ้าเป็นรุ่น standard คือมีที่นู่นมีสามารถเช็คสินค้าได้เลยนะคะสาขาสองก็มีเพจเหมือนกันตัวนี้นะจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทลูกค้าค่ะถ้าเป็นปียี่สิบสี่เนาะยางปียี่สิบห้าที่ สองหมื่นสี่พัน จบจ่ายราคานี้เลยนะคะมีสองราคายางมีทั้งปลายปียี่สิบสี่และปียี่สิบห้านะพี่ๆเลือกได้เลยนะจ๊ะตัวนี้เป็นรุ่นท็อปค่ะปัดเงาสลับสีดำ gloss black ค่ะพี่ๆนะคะชุดนี้เป็นยางปีสองพันยี่สิบห้าแล้วด้วยจบจ่ายที่ สองหมื่นสี่พัน บาทใส่ได้ทั้งปาเจโร่สปอร์ตแล้วก็ไททันพัทเลยนะคะตัวนี้สวยมากๆเลยอีลิทก็มีพี่ๆอยากให้พี่ๆได้เห็นยางเนาะยางนะคือสวยใหม่มากอันนี้คือนะคะลักษณะที่ดีของล้อยางป้ายแดงเส้นสีตุ่มยางอยู่ครบนะคะอ่า ได้เห็นชัดเจนเป็นการแสดงความจริงใจต่อลูกค้านะคะว่าวิ่งน้อยใช้งานน้อยถอดก่อนใช้งานจริงถอดก่อนส่งมอบรถนะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัว Elite ค่ะลูกค้าจะเป็นรุ่นท็อปมาสุดเลยของปาเจโร่เนาะล้อราคาเท่ากันพี่ๆยางปียี่สิบสี่ สองหมื่นสองสองสองหมื่นสามยางปียี่สิบห้าอยู่ที่สองหมื่นสี่ค่ะพี่ๆนะคะอ่าส่วนทีนี้ก็จะเป็นยาง ยางชุดจัดโปร ก็จะมีทั้งขอบสิบหกขอบสิบเจ็ดขอบสิบแปดเอาตัวไหนก่อนดีพี่ๆว่านะคะเอาตัวไหนก่อนดีเมื่อวานเมื่อเช้าเมื่อทั้งเมื่อเช้าและเมื่อวานมียางเข้าใหม่หลายไซส์อยู่ค่ะพี่ๆสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้านี่เลยสี่เส้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยบาทนะคะวันนี้ลูกค้าก็นัดหลายท่านอยู่เนาะถ้าวันนี้มาไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะพี่นะพรุ่งนี้ก็ก็เปิดลูกค้าค่ะเปิดทุกวันยกเว้นวันพุธเปิดแต่แปดโมงถึงห้าโมงค่ะนะคะนี่คือลูกค้าก็เข้ามาชมสินค้าแบบนี้ได้เลยนะเดี๋ยวเรามาซอยนี้ก่อนถ้ามีลูกค้าเรามาซอยนี้ก่อนนะคะ มาซอยนี้ก่อนค่ะพี่ๆดูเป็นตัวไหนสามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะล้อ Leader S นี่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทลูกค้าได้ทั้งแม็กและยางนะพี่นะนะมีทั้งยางคู่ตัว Dunlop และยางคู่ตัวโยโกฮาม่าลูกค้าเลือกได้เลยนะคะจะเอาโยโกไหมหรือจะเอา Dunlop ดีนะพี่นะนะคะแม็กก็จะเป็นสีปัดเงาสลับสีเทาดำค่ะลูกค้าใส่ได้ทั้งพรีเลเนอร์ก็ด้วยนะคะลูกค้าอ่ะยางปลายปี สองพันยี่สิบสี่ จบจ่ายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะได้ยกชุดเลยแม็กพร้อมยางมีน็อตแท้ศูนย์พ่นสีดุมล้อให้เสร็จสรรพเลยพี่ก็คือ รวมพร้อมประกันติดตั้งนะคะครบจบพร้อมใช้งานนั่นเองนะคะฝั่งนี้บ้างสลับกันไปเนาะลูกค้าเนาะนะคะเป็น Honda City ค่ะรุ่น V นะคะขอบสิบห้ายางคู่ตัว Maxxis นะคะยางจะเป็นไซส์หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะคะชุดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พี่ๆเอาของเก่าของเดิมหักเธอไปสนได้นะลูกค้าค่ะแล้วก็จะมี เอส วี จะเป็นตัวท็อปนี่นะอยู่ที่สอง จะสองอะไรอะลูกค้า หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันบาทนะคะ ของเก่าของเดิมหักเทิร์นเป็นสดได้นะพี่นะ สเปคยางไซส์เดียวกันเลยพี่ต่างกันที่สีแม็กแล้วก็ราคาเท่านั้นลูกค้าเลือกได้เลยจะเอา เอส วี หรือตัว วี ดี นะพี่เนาะอ่าตัวนี้นะยางปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ปี สองพันยี่สิบห้า ก็น่าจะมีแล้วลูกค้าก็จะเพิ่ม budget ส่วนต่างอีกนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ยาริสตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของพี่ๆสนใจแวะมาได้เลยนะคะยาริสเอทีสปอร์ตพรีเมียมขอบ สิบห้า ค่ะพี่แล้วพรีเมียมสุดเลยชุดนี้นะคะ เป็นยางคู่ตัว Bridgestone อะลูกค้านานทีปีหนจะได้ยางคู่ตัว Bridgestone คิดว่าเป็นชุดแรกที่ทางร้านเคยขายมาเนาะพี่เนาะนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นยาง Dunlop ก็ดีนะคะ Dunlop นะติดมาถ้าเป็นขอบ สิบห้า อันนี้ได้ Bridgestone เลยอีโคเปียพีหนึ่งห้าศูนย์ได้เฉพาะยางไปกระคุมแล้วพี่นะคะยางไซส์นี้ก็คือ หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้า ค่ะนะคะใหม่มากใหม่จริงๆลูกค้าค่ะ ชุดละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทพี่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 ว่ายางใหม่ไหมตัวหนังสือตัวสกรีนยังอยู่เลยเนาะเฮ้ยหนึ่งหมื่นแปดพันบาทใส่ วีออสนะคะยาริสนี่ขนาดกำลังดีนะคะ แล้วรอบนี้ได้ล้อพร้อมยางแล้ว รอบหน้าเปลี่ยนแต่ยางนะคะพี่พี่เปลี่ยนแต่ยางได้เลยเนาะลูกค้าเนาะนี่เลยค่ะชุดละหนึ่งหมื่นแปดพันมีชุดเดียวยางปีสองพันยี่สิบห้าด้วยลูกค้าศูนย์แปดสองพันยี่สิบห้าใหม่มากมีชุดเดียวค่ะ ต่างกันนะคะ ต่างกันกับขอบ สิบหก สิบหกก็มีเยอะนะคะขอบ สิบหก มีเยอะแล้วก็ราคา สิบหก ก็ soft กว่า สิบหก ก็อยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆพี่ๆนะอือหมื่นต้นๆอันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะโซนเอานะคะ คุณพี่ศักดามาวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็คือพรุ่งนี้เนาะพี่เนาะพี่ศักดาพบกันพรุ่งนี้นะคะ แต่จบเรียบร้อยแล้วนี่คือสินค้ามีน้อยชุดนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าสะดวกจองจองได้เลยนะพี่นะ เพราะว่าจะได้ล็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าทันที ถ้ามันมีหลายชุดเนี่ยแบบอย่างนั้นเนาะพี่ มีมากกว่าหนึ่งลูกค้าไม่ต้องจอง สามารถเช็คสินค้าแล้วก็ walk in มาได้เลย แต่อันไหนที่มันมีหนึ่งชุดลูกค้าจองไว้ก็ดีเนาะเผื่อแบบว่าเอมาแล้วกลัวไม่มีของ สิทธิ์ในการจองนะพี่นะห้าวันสิบวันได้เลยลูกค้าสะดวกวันไหนก็คือแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะพี่นะ ตัวนี้ค่ะนะคะ จี อาร์ Sport เดี๋ยวแนะนำก่อนเผื่อแบบว่าพี่ๆแบบเออสนใจเนาะอ่า จี อาร์ Sport จับคู่กับยาง สอง สอง ห้า เจ็ด สิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆชุดละนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท รวมเทิร์นแม็กเดิมของลูกค้านะพี่เนาะเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า แล้วค่ะตัวนี้นะคะ สอง สอง ห้า เจ็ด สิบ สิบเจ็ด ใส่วีโก้รีเวอร์ตัวเตี้ยรถสูงขึ้นเลย สอง นิ้วนะคะ โดยที่ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยกหน้ายกหลังนะลูกค้านะคะ ตัวนี้สูงขึ้นเลย สอง สอง นิ้วค่ะ วิสัยทัศน์การขับขี่ก็คือดีขึ้นด้วยลูกค้าเพราะมันสูงขึ้นเนาะพี่ค่ะเสียดายมันมีมีน้อยชุดนะพี่ศักดาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรามีของเข้าใหม่น้องจะรีบอัปเดตให้พี่ๆได้ชมได้ทราบกันทันที เพราะฉะนั้นฝากกดติดตามนะพี่เนาะเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆก่อนใครเผื่อสินค้าเข้าใหม่เนี่ยลูกค้าได้เห็นก่อนใครเลยนะคะอยากจะจองจะได้จองทันเนาะลูกค้าเนาะราคานะคือพิเศษแน่นอนลูกค้านะคะอ่ะโซนทางนี้ก็จะเป็นขอบ สิบเจ็ด แล้วพี่ยางนะคะ กระบะขอบ สิบเจ็ด พี พี วี ขอบ สิบเจ็ด รถอเนกประสงค์นั่นเอง สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ด Bridgestone Dueler นะคะตัวนี้ขายดีมาก เพราะว่าพี่ๆใช้ไซส์นี้เยอะแล้วก็หนึ่ง นะคะอาจจะด้วยแบรนด์ลูกค้าเคยใช้ก็คือใช้ทนเนาะอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้ยาวนานมากขึ้นนะคะคุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยตัวนี้นะคะอ่ะเป็นลูกรักของทางร้านนะถ้าเป็น Bridgestone ตระกูล Dueler นี่คือพี่ๆมั่นใจเลือกใช้นะคะสี่เส้นจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทและตอนนี้ราคาได้พิเศษด้วยนะคะเพราะฉะนั้นโอ้สองเด้งได้ยางดีนะมีแบรนด์การันตีนะคะแล้วก็หนึ่ง สองก็คือราคาย่อมเยานะคะพี่ๆอ่า ตอนนี้คือเป็นโอกาสทองของลูกค้าทุกท่านเลยเพราะว่าได้ราคาจึ้งจริงๆลูกค้าราคานี่คือเร้าใจจริงๆสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทสำหรับปียี่สิบห้านะคะเอ้ยปียี่สิบสี่พี่ๆปลายปียี่สิบสี่แล้วสัปดาห์ที่ห้าสิบเนาะถ้าเป็นปียี่สิบห้าจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะพี่เลือกได้เลยนะคะจะปียี่สิบสี่ดีหรือปียี่สิบห้าไหมปียี่สิบห้าสต็อกก็มีพร้อมเหมือนกันพี่ๆนะคะมีครบเลยแล้วเบากว่านี้ก็มีพี่ๆหาเบากว่านี้ก็มีลูกค้าเบากว่านี้ก็จะมี เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวไปดูซิ เอ ที ศูนย์หนึ่ง ยังยังเหลือสองชุดเหมือนเดิมเนี่ยพี่ๆเข้าไปไม่ได้แล้วนะเพราะว่าช่องมันเล็กนิดเดียวพี่ๆ นะคะเออสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ ที ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองหกห้า หกห้าเจ็ดนะลูกค้าขาใครที่สายลุยนี่วิ่งได้ทั้งทางเรียบสายลุยตะกุยได้เนาะเอาตัวนั้นไปเลยนะจ๊ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน แล้วก็มียูซอฟกว่านั้นอีกมีเหรอคะมีค่ะเหรอคะนี่โยโกฮาม่าสี่เส้น หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนี่คือสินค้าราคาโปรโมชั่นเป็นไงพี่ๆเอามาจัดโปรให้ลูกค้าได้ใช้นะคะย่อมเยาสุดๆเลยเนาะแบรนด์ก็คือคัดมาให้แล้วนะคะแบรนด์ชั้นนำโยโกก็ดีลูกค้า Bridgestone ก็ดีทนนะคะลูกค้าก็เลือกได้เลยใครชอบโยโกเอาโยโกแบบนั้นลูกค้าขานะคะใครใช้ Bridgestone เคยใช้ก็กลับมาซื้อซ้ำก็เป็นแบบนั้นไปพี่ๆแล้วก็ยางฝาเคนที่มาใหม่ลูกค้าขานะฟาเคนฟาเคนนี่มันแบรนด์ของอะไร เกาหลีพี่ๆนะคะ ดูก่อน <laughs> แบรนด์ของเกาหลีเดี๋ยวจะมา made in Japan เนาะไม่ใช่ลูกค้าขาเป็นผลิตในไทยนี่แหละพี่ๆนะแต่ว่าสัญชาติสัญชาติยางอ่ะเหมือน Bridgestone ก็จะเป็นสัญชาติของญี่ปุ่นใช่ไหมพี่ๆนั่นแหละนะคะฟาเคนก็จะเป็นของเกาหลี ค่ะตัวนี้นะพี่ๆสำหรับ ซี อาร์ วี โดยเฉพาะเลยนะคะนี่จะเล่าอะไรฟังพี่ๆเนาะอุตส่าห์ชมโอ้ยวันนี้ทำไมเรียงยางสวยจังเลยนะคะตั้งป้ายตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยลูกค้า <laughs> ที่ไหนได้นะเออกลับหัวเออกลับหัวหมดเลยพี่ๆนี่ ลูกค้าอุตส่าห์ชมนะคะอืม ป้ายกลับหัวนี่ สองสองห้านะคะหกห้าสิบเจ็ดฟาเคนสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะคะรอบรอบที่แล้วนี่มาจัดโปรเป็นยางปียี่สิบสี่เนาะอันนี้คือโอ้โห สองเด้งเลยพี่พี่ปียี่สิบห้าด้วยแล้วได้ได้ราคาเดิมเขาเรียกว่าราคาดีราคาเดิมนะคะสี่เส้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทลูกค้าค่ะถ้าพี่ๆใช้ตัว กระบะเนาะถ้าเป็นรถแต่งเนาะขอบสิบเจ็ดนะคะตัวเตี้ยสมมติว่ารถเราใช้รถรถเตี้ยใส่แม็กแต่งขอบสิบเจ็ดก็แนะนำไซส์นี้นะพี่นะใส่เทียบเท่าได้เลยลูกค้าก็ได้ยางดีด้วยลูกค้านะคะรีดน้ำได้ดีทรงตัวได้ดีย่ำนะคะสีร่องลึกๆแบบนี้เลยแล้วดูลักษณะดอกยางแบบนี้นะคะก็คือรีดน้ำได้ดีนั่นเองนะพี่นะเหมาะทั้งถนนเปียกและถนนแห้งเหมาะมากกับหน้าฝนนี้สี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นพร้อมใส่ถั่วครบจบราคานี้ที่สำคัญปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยพี่ๆนะอัปเดตขอบสิบแปดกันหน่อยซิได้เลยค่ะลูกค้าค่ะนะคะขอบสิบแปดเนาะ เอช ที เอ ที นะลูกค้าใช้อะไร เอช ที ไหม เอช ที ก็จะเป็นตัวนี้เลยเอาแบบโทนเลยนะน้องนะทนขนาดไหนคะพี่สิบปีได้ไหมครับน้องโอ้ยไม่ได้ลูกค้าขานะคะไม่ได้เลยสิบปีนะพี่จะไม่เปลี่ยนยางเลยเหรอลูกค้านะคะเออน้องก็บอกแบบนี้ไปนะคะบอกวางขั้นห้าปีได้ไหมได้อยู่นะลูกค้ามันก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของพี่ๆด้วยเนาะลูกค้าเนาะนะคะนี่คือมันขึ้นอยู่กับปัจจัยปัจจัยหลายอย่างมากเลยพี่ๆจริงๆนะคะลูกค้าบางคนนี่เปลี่ยนยางทุกหนึ่งปีก็มีเพราะว่าหนึ่งปีเนี่ยโอ้โหล่อไปนู่นแล้วลูกค้าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นโลเนี่ยเพราะว่าใช้งานทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นการใช้งานของแต่ละคนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะพี่ๆก็มันตรวจสอบมันตรวจเช็คสภาพอยู่บ่อยๆนะพี่เนาะเพราะยางนะเป็นส่วนสำคัญมากๆนะคะมันเป็นส่วนที่สัมผัสถนนเนี่ยเท่าฝ่ามือเองพี่นะเท่าฝ่ามือจริงๆเลยนะคะในส่วนของ รถยนต์ที่มันจะสัมผัสบนถนนนะลูกค้านะคะมันก็ สำคัญทั้งหมดแต่ว่ายางอยากให้ความสำคัญมากๆนะพี่ๆนะอ่าตัวนี้ก็ใช้โทนค่ะลูกค้าค่ะขอบสิบแปด สอง หก ห้า หก สิบ สิบแปด Bridgestone Dueler ตัวนี้นะคะไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำลูกค้าเคยใช้ก็คือซ้ำนะคะสี่เส้นอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่พัน ที่สำคัญตอนนี้ราคาดีมากพี่ๆ Bridgestone Dueler นะสี่เส้น สองหมื่นหนึ่งพัน นะคะปียี่สิบห้าด้วยถ้าปียี่สิบสี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน อะลูกค้านะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน เท่านั้นสี่เส้นเลยนะพร้อมใส่ถ่วงให้ครบจบราคานี้แล้วก็จะมีตัว เอ ที ด้วย เอ ที ขายดีขายดีมากนะคะเพราะว่ายางสวยลูกค้ามันก็น่าใช้เนาะพี่ๆแล้วราคาก็พอฟังนะมันพอไปแบบไปวัดไปวาอย่างเงี้ยลูกค้านะคะอ่ะตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปียี่สิบสี่เหลือน้อยชุดเต็มทีแล้วลูกค้านะคะใครจองได้จองเลยนะพี่นะเสียได้ลูกค้าถ้าเกิดเรามีแพลนจะไปเปลี่ยนสักอาทิตย์หนึ่งนะเพราะว่าสิทธิ์การจองอ่ะสิบวันได้เต็มที่เลยพี่นะอ่าติดขัดอะไรบอกน้องได้เลยเอาให้สิบ สิบเอ็ดวันเออ สิบสองอ่ะลูกค้านะคะเออบางทีแบบจองนะแบบบางทีแบบไม่พร้อมหรือไม่สะดวกติดงานติดอันนู่นนี่นะคะแจ้งได้เลยจองมาก่อนกลัวหมดอ่ะลูกค้าถ้าเกิดว่าพี่มี plan จะเปลี่ยนอ่ะลองดูนะพี่ๆนะสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปียี่สิบสี่ปีห้าอยู่ที่สองหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นลูกค้าค่ะพร้อมใส่ถั่วครบจบพร้อมใช้งานเลยนะคะลูกค้านะลองดูพี่ใช้ เอ ที เอา เอ ที พี่ใช้ เอ ที เอา เอช ที นะสายไหนก็เลือกได้เลยตามความเหมาะสมในการใช้งานนะลูกค้าหรือจะให้น้องแอดมินแนะนำให้ได้เลยค่ะนะคะพี่ทักแชทหาแอดมินได้เลยอยากจะขอรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมยินดีมากๆนะคะลูกค้าตอนนี้ก็ว่างแล้วเดี๋ยวน้องก็คือพร้อมตอบได้เลยนะตอนนี้นะพี่ๆอุ้ยเดินไปเดินมาทำไมเซวะลูกค้านะคะอ่า แล้วก็จะมีเอ่ออันไหนอีกนะที่มาใหม่นี่นี่พี่ๆ มาใหม่วันนี้เลยนะสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบนะคะ อาร์ สิบห้า Dunlop รุ่นนี้มาแล้วจ้ะนะคะเดี๋ยวแจ้งพี่เมื่อวานก่อนหนูไม่ได้ขอเบอร์โทรพี่เอาไว้อะลูกค้าขานะมาแล้วนะพี่สี่เส้นแปดพันห้านะคะเออถ้าลูกค้าไม่มาไม่สั่งเลยลูกค้าขานะคะก็อืมนะลูกค้าพี่ๆพอเมื่อวานลูกค้าจะมารับกลับบ้านนะยางหมดซะงั้นลูกค้านะพี่ขามาแล้วค่ะได้สัปดาห์ที่สิบปีสองพันยี่สิบห้าด้วยนะคะสำหรับสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะคะรุ่นนี้จะเป็น เอส พี Dunlop ค่ะพี่ๆนะคะก็คือบรรทุกได้นะคะลูกค้าสี่เส้นอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะใครเอา Dunlop เอา Dunlop ได้เลยลูกค้าค่ะสี่เส้น แปดพันห้าร้อย บาทปีสองพันยี่สิบห้าด้วยได้ยางใหม่เลยนะคะพี่ๆนี่มาสดๆร้อนๆเลยสัปดาห์ที่สิบนะคะกระบะตัวเตี้ยก็ดีรถตู้ก็ดีรถตู้โดยสารรถตู้บรรทุกนี่ลูกค้าเลือกได้เลยนะ Bridgestone เราก็มี Dunlop เราก็มีนะคะนี่พี่ๆมาใหม่ๆเลยแล้วเบอร์ไหนอีกที่บอกอยากจะนำเสนอได้เลยค่ะพี่พี่เดินมาตามมาตามมาโอ้ยต้องทำตัวรีบๆหน่อย <laughs> เออแล้วทางทางใหญ่ๆมาไม่ไม่ไปอ่ะพี่ๆนะคะสองสองห้าสี่ห้าสิบแปดนะคะนี่ยางมาแล้วลูกค้าใครนัดไว้นำมาได้เลยนะพี่นะสี่เส้นอยู่ที่หมื่นห้าร้อยเท่านั้น <laughs> เป็นอะไรก่อนเออเออเป็นอะไรก่อนคะนะมาไม่ได้ค่ะพี่ช่องมาเล็กค่ะพี่ดูดิ อ่า สองสองห้าสี่ห้าสิบแปดค่ะเดตัน ดี ที สามศูนย์ พี บี สี่เส้นหมื่นห้าร้อยเท่านั้นนะคะใครใช้ไซส์นี้เนาะฮือมาได้เลยพี่พี่ปีสองพันยี่สิบห้าพร้อมใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยค่ะเดตัน by Bridgestone นะคะอ่ะยังก็มีรับประกันตามเงื่อนไขให้เหมือนกันเป็นบริษัทผลิตโดย Bridgestone ค่ะพี่พี่ก็คือเขาก็ทำมาให้เป็นทางเลือกผู้บริโภคให้มีตัวเลือกหลากหลายมากขึ้นนะคะมากขึ้นนั่นเองเออถ้าเป็น Bridgestone ราคาอาจจะสูงกว่านี้ลูกค้าก็เลือกเดตันไปนะคะแบบนั้นพี่ๆนะโซนทางนี้แล้วนะลูกค้าขามาโซนของรถเก๋งขอบสิบห้าอ่ะอันไหนดีแนะนำพี่หน่อยซิได้เลยค่ะลูกค้าขานะคะหนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้าเนาะตอนนี้นะคะมีโยโกโยโกสี่เส้นอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย ลูกค้านะปีสองพันยี่สิบห้าแล้วก็ Dunlop เอ็น เอส เอฟ อี ซี สามร้อยพัทนะคะสี่เส้นจะอยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะปีสองพันยี่สิบห้าเหมือนกันลูกค้าแล้วก็ราคา soft กว่านี้เนาะสมมติว่าที่บ้านมีรถหลายคันพี่ไม่ค่อยได้ขับไม่ค่อยได้ใช้เลยกลับไปใกล้ๆส่งลูกรับลูกอะไรอย่างนี้นะคะไม่ค่อยได้ออกต่างจังหวัดไกลนะเพราะว่าใช้รถหลายคันที่บ้านเอาเดตันก็ได้พี่เดตันสี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะคะอ่าเดตันก็ใช้พอใช้ได้ลูกค้าค่ะเนาะสี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย นะคะนั่นคือปีสองพันยี่สิบห้าอ่าในกรณีที่แบบว่าเอ้ยพี่มีรถหลายคันนะไม่ค่อยได้ใช้นะเปลี่ยนไว้เพราะว่ายางมันแข็งแล้วแบบนั้นลูกค้านะคะเอาไปได้เลยพี่ๆนะก็จะมีเดตัน Dunlop แล้วก็โยโกให้พี่ๆได้เลือกนะลูกค้าขานะคะแล้วเบอร์ไหนอีกใครใช้คัมรี่ คัมรี่เอาติดหรืออะไรอีกสองหนึ่งห้าหกสิบ อาร์ สิบหก ไหมพี่พี่สองหนึ่งห้าหกสิบ อาร์ สิบหก มีเดตันเดตันสี่เส้น เก้าพันห้าร้อย ลูกค้าขาแล้วก็โยโกฮาม่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน พี่พี่เฮ้ยแล้วมีใครใช้ยางขอบสิบแปดถ้าเกิดลูกค้า นะลูกค้าพี่พี่ หาแบบงบไม่เกินหมื่นใช่ไหมเพราะว่าหนึ่งหมื่นบาทพอดีเป๊ะๆลูกค้านะคะนี่สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะ Storm อาร์ เอส นะคะ D Stone สี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น พี่พี่ค่ะนะสี่เส้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นพร้อมใส่ถุงให้ครบจบราคานี้เลยนะคะผลิตโดยบริษัทอะไรนี่สวิตวันนะคะลูกค้าผลิตในไทยนะ Made in Thailand แล้วก็จะมีสองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปดตัวนี้ไซส์นี้เนี่ยจะเป็นล้อแต่งเนาะพี่เนาะสี่เส้น เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นลูกค้าขาสี่เส้น เก้าพันห้าร้อย นะคะยางปีสองพันยี่สิบห้าพี่มีสองไซส์นี่แหละดีสโตนนะคะมีสองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดลูกค้าก็เลือกได้เลยนะพี่นะลูกค้าไม่ได้ใส่ล้อแต่งก็ใส่ได้เหมือนกันนะล้อเดิมนี่แหละก็ใส่ได้เหมือนกันถ้าเกิดลูกค้ามีงบนะคะหนึ่งหมื่นตามที่แจ้งน้องก็เอามาให้แล้วนะก็จะได้มีตัวเลือกหลากหลายมากขึ้นเผื่อพี่ๆสนใจอยากจะมาเข้ามาติดตั้งหน้าร้านเนาะลูกค้าขานี่เลยยางลายนี้นะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดค่ะพี่แล้วก็ชุดนี้ก็คือต่างจังหวัดต่างจังหวัดนี้มีส่งทุกวันนะคะต้องขอบคุณจริงๆเลยพี่นะขอบคุณจากใจจริงๆเพราะว่าที่ร้านเราไม่มีเก็บปลายทางเนาะลูกค้าก็มั่นใจไว้วางใจนะให้เราได้จะส่งให้เราได้ดูแลส่งยางถึงที่บ้านเลยโอนก่อนส่งทุกกรณีค่ะก่อนโอนนะพี่ๆก็สามารถ add ไลน์วิดีโอคอลนะคะมาดูสินค้ามาดูหน้าแอดมินคือได้เห็นให้มั่นใจนะก่อนลูกค้าจะโอนนะอ่าลูกค้าก็นี่เลยค่ะปลายทางที่ไหนเนาะแอบดูก่อนมุกดาหารนะพี่ๆเป็นยางไซส์หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าห้า อาร์ สิบสี่ นี่จะส่งมุกดาหารนะคะแล้วมีใครใช้ยางรถเก๋งขอบสิบสี่บ้างตอนนี้นะคะมีค่ะที่บ้านเนาะลูกค้ามา ลูกค้ามาจ้ะ หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบสี่ นะคะเดเดตันบายบีโซน ดี ที สามศูนย์สี่เส้นอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย พี่พี่นะเผื่อเผื่อแบบใครใช้ยางรถเก๋งเนาะมิลาดไหมแอดทาดอย่างนี้พี่แล้วก็อะไรนิสสันมาร์ทเนาะลูกค้าขาไซส์นี้อ่าใส่ใส่เทียบเท่าหนึ่งหกห้าใส่เทียบเท่าหนึ่งเจ็ดห้า หกห้าสิบสี่ได้เลยนะพี่ เผื่อไว้เป็นทางเลือกนะคะลูกค้าเอาล่ะพี่พี่ลูกค้ามาแล้วนะเดี๋ยวไปขายของก่อนนะคะอ่า อ่ะเลี้ยวมาอีกคันนี่เลย พี่ๆช่วยหนูเรียกลูกค้าหน่อย เลี้ยวมาเลยจ้า นะคะเออ มาอีกจ้าอุ้ย สามคันเลยเหรอ จริงๆเลยพี่ๆนะคะมาจ้า เป็นไงเพราะว่าเรามาเจอกันในไลฟ์สดแล้วเนี่ยลูกค้า นี่ลูกค้าเลยเข้าร้านรัวๆเลยเหมือนนัดกันมาเลย โอเคนะพี่ๆสนใจไซส์ไหนก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยสอบถามได้เลยนะคะอ่ะโอเคค่ะขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ